ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผน
เอ็ง เอ็งเป็นไอ้พรานป่านั่นใช่ไหม
เออ ข้านี่แหละที่ช่วยชีวิตน้องสาวคนนี้เอาไว้
พี่มะลิ เจ้าขามไปเอาผ้าชุบน้ำให้ข้าสิ
ครับ
ไปเร็ว
พี่มะลิ
นี่ครับ
พี่มะลิ
ไอ้อ้วน เอาดาบข้ามา
พี่กำนัน เอายังไงดี มันมีดาบแต่พี่ชายข้าไม่มีอันใดเลย
งั้นตามข้ามา เร็ว
กำนัน
ไอ้ยักษ์ ขอดาบให้พานแก้วเร็ว
เฮ้ย
ไอ้ยักษ์
อย่านะเว้ย
เร็ว
เฮ้ย ยี่
นาย
ไม่ต้องกังวล ฝีมือดาบหามีใครเทียบข้าได้ไหม ไอ้พรานป่า หากวันนี้เองตายเพราะดาบข้า อย่ามาจองเวรจองกรรมกับข้านะ ถ้าพร้อมแล้ว เข้ามา มาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
เมื่อไรเขาจะเป็นอะไรหรือไม่ หารู้ไหม รู้แต่ว่าเขาสู้พี่ลอไม่ได้แน่ๆ
โอ๊ย ตายซะ
อย่านะพี่ลอ
เอ็งไปชู้กับมันหรือไม่มะลิ
ข้าหาอันใดเขาไม่ แต่ว่าเขาช่วยชีวิตข้าไว้ พี่ลอ ปล่อยเขาไปเถอะนะ
พี่แก้ว พี่แก้ว พี่แก้ว
ไม่ ข้าจะฆ่ามัน
งั้นก็ฟันข้าเถอะ
มะลิ
ลงไป เฮ้ยพี่
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ไอ้อ้วน ให้คนมาสู้กับอากำนันข้าหมดแรงกับไอ้แก้วไปเสียมากเอ้ย
ยักษ์
ไป
ยักษ์
เร็วสิ เร็ว
พวกเอง
เฮ้ย
ไปไปช่วยพ่อกำนัน
เอ้ย
ไม่ต้องช่วยมันไป
เฮ้ย
ไอ้ยักษ์
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเจ้ มา มึงมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาเข้ามา เอ้ย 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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย มา ใครอยากไปก็มาเอ้ย ช่วย เอ้ย ช่วย ช่วยช่วยมา มาเข้ามาเอ้ย เฮ้ย ช่วย เฮ้ยเอ้ย เอ้ย ด้วย
ไอ้คำไปช่วยทางกำนันเร็วไป
ไอ้ก้อน โอ้ ไอ้ก้อน พี่จะล้างแค้นแทนเอง ข้าฝากน้องข้าด้วย
ได้ จะทำอะไรพานแก้ว
ข้าจะใช้ดาบเล่มนี้ แทนหอกที่ข้าใช้ล่าสัตว์
เลย
เต็มเต็ม
เอ้ย
ตายเหรอตายเหรอตายเหรอ ตายเหรอ
เฮ้ย
ไอ้ก้อน ไอ้ก้อน ไอ้ก้อน
ไอ้มะขามไอ้ยักษ์ ไปจัดการศพไอ้ลอไป
ครับ
ครับเร็ว
ไป โอ้ ไอ้ก้อน ยายเองกล้าบ้าบิน มารับดาบแทนพี่เยี่ยงนี้
พี่แก้ว พี่เคยรับดาบแทนข้า ข้า ข้าไม่ลืมบุญคุณนี้
เอ็งอย่าตายไอ้ก้อน ห้ามตายนะ เข้าใจไหม
พี่แก้ว หากข้าตาย เราสองคนเป็นพี่น้องกันอีกนะ
ไอ้ก้อน ไอ้ก้อนไอ้ก้อน ไอ้ก้อน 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 ไอ้ก้อนฟื้นไอ้ก้อนไอ้ก้อน ไอ้ก้อน ไอ้ก้อนไอ้ก้อน ไอ้ก้อน ไอ้ก้อนไอ้ก้อน ไอ้ก้อน ไอ้ก้อน อย่าตายไอ้ก้อน ฟื้นไอ้ก้อนไอ้ก้อน
พานแก้ว อย่าเสียใจไปเลยนะ น้องชายเจ้าน่ะไปดีแล้ว นะ
พี่กำนัน พวกข้ามีกันอยู่แค่สองคน อาศัยอยู่ในป่า ล่าสัตว์เพื่อเลี้ยงชีพ พอพ่อพวกข้าตาย ตายตั้งแต่พวกข้ายังเด็กอยู่ ก็มีแต่ข้านี่แหละ ที่ทำหน้าที่เป็นพ่อของมัน แล้วก็เป็นพี่ชาย แต่เวลานี้มันจากข้าไปแล้ว แล้วข้าจะอยู่ได้อย่างไร อีกคน อีกคน